สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ผมกุ้งเจริญทรัพย์ครับ รับหน้าที่บรรยายคือเก่าครับ สิพาพี่พาน้องมาหาเฟืองไปให้งัวเนาะครับเนาะ พอดีเฟืองเฮาเบิดครับ เฟืองที่ฟาร์มหมด เฟืองใหม่ก็ยังบ่ทันได้อัด มื้อนี้สิมาหาเฟืองพี่น้องทั้งฟากมูลครับ <laughs> เลาะมูลบ่ล่ะ เลาะมูล น้องหลาเพิ่นก็มาขนเฟืองกับ ผอ.ใหญ่ ผอ. ใหญ่ประจำคอกเพิ่น ก็สิได้คันหนึ่งนะครับเด้อมื้อนี้ ได้ 50-60 ก้อนเมือ พอได้งมเดือนนี้เนาะครับเนาะ เฟืองนี่สำคัญที่สุดเด้อครับ ในการเลี้ยงงัว เป็นอาหารที่ขาดบ่ได้เลยครับ ลดต้นทุนได้นำเฟืองนี่ ถ้าหน้านี้เนาะครับเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วกะ ถ้าไผคิดสิเลี้ยงงัวกะอัดเฟืองไว้หลายๆเด้อครับเด้อ เฟืองนี่สำคัญแฮงครับ อย่าให้มันขาด ถ้าขาดแล้วมันสิได้ซื้อมันแพง <laughs> เอาอัดไว้หลายครับ ก้อนละ 13 14 15 บาท อัดไว้หลาย ถ้ามาซื้อยามนี้ก็ก้อนละ 25 ก้อนละ 30 มันก็แพงเนาะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะครับเนาะ เฟืองนี่สำคัญเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องอัดไว้หลายๆโลดครับ กินดี บ่มีหญ้ามีหยังก็ให้มันกินเฟืองกับอาหารกันแล้วครับ มื้อหนึ่ง ขาดเฟืองไม่ได้นะครับ มื้อนี้ก็ได้เมือรถหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ฮอดยามนี้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ให้พี่น้องอัดเฟืองไว้หลายๆเด้อครับเด้อ ถ้าไผคิดสิเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ สิได้บ่ต้องลำบากหาซื้อแพงยามนี้ครับ มันแพงครับ แต่ยามมันขาด นี่ครับ ปีหนึ่งใส่หลายบ่ครับน้องหลาเฟืองนี่
ใส่ 1,000 กว่า
1,000 กว่าเนาะ ถ้าแม่นเฮาอัดไว้ก้อนละ 10 กว่าบาทมันก็บ่แพงเนาะ แต่ถ้าเฮามาซื้อก้อนละ 25 30 นี่ ถึงสามก้อน 100 ก็มีก้อนละ 35 เนาะ มันก็เป็นการเพิ่มต้นทุนเนาะน้องหลาแม่นบ่
แม่น
กะมื้อนี้ได้จักก้อนครับ
50 ก้อน
50 ก้อน ได้พอเดือนบ่ สูสีบ่
น่าจะได้อยู่
ครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งก็ต้องได้ใส่เฟืองหลายเนาะน้องหลาเนาะ
ค่ะ อาจจะซื้องัวมาเพิ่ม
<laughs> โอ้ครับ มื้อนี้กะบ่มีหยังเลยครับ บ่มีงัวมาถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้ ถ่ายรถขนเฟืองนี่แหละครับ พูดพ่อใหญ่แล้วก็เปิดทางให้ครับ มาเอาเฟืองเลาะมูลครับ เลาะป่าเลาะมูล ได้เฟืองไปเมือ 40 50 60 ก้อนกะพอได้ม่มเดือนเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตชาวนาบ้านเฮาครับ ฮอดยามนี่หน้าหนาวลมก็แฮงครับ พี่น้องกะดูแลสุขภาพของ ดูแลสุขภาพงัวด้วยครับเด้อ ผู้ใดหากินทางไกลกะเป็นกำลังแรงใจให้ครับ สู้ชีวิตต่อไป พวกผมได้อยู่บ้านอยู่ซองก็เป็นกำลังแรงใจให้คนอยู่ทางไกลเด้อครับเด้อผู้ที่หากินทางไกลเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเฟืองครับบ่แม่นหยังดอกก็คือเว้ามาเบิ่งเฟืองนี่หมายถึงว่า ให้พี่น้องอัดเฟืองไว้หลายๆครับถ้าแม่นสิเลี้ยงงัวเป็นการลดต้นทุนได้ครับเฟืองนี่สำคัญในระบบกระบวนการทางอาหารของงัวเลยครับถ้าเว้าง่ายๆเนาะคือขาดบ่ได้ครับมันเป็นอาหารหยาบ ที่ซอยในการเรื่องขับถ่ายซอยในระบบท้องระบบกระเพาะระบบลำไส้มันเนาะครับเนาะ ได้กินเฟืองได้หลายแห่งดีเนาะครับเนาะ กินน้ำก็ได้หลาย มื้อนี้ผมกุ้งเจริญทรัพย์บ่มีหยังหลายดอกครับ กะสิพาพี่พาน้อง มาเบิง หาเฟืองครับมื้อนี้พาน้องหลามาหาเฟือง <laughs> จักสิวางใดเนาะ
จะพาพี่น้องเมืองเฟือง
พาพี่น้องมาหาเฟือง มาหาเฟืองไปให้งัวครับมื้อนี้มันหนาวแล้วเนาะน้องหลาเนาะ หนาวเนาะ หนาวนี่งัวกับสุขภาพบ่ค่อยดีเลยน้องหลาเนาะก็ดูแลเนาะดูแลจังไดน้องหลา
ฮะ
ดูแลจังได <laughs> กะให้มันกินอิ่มนอนหลับเนาะน้องหลาเบสิกขั้นพื้นฐานเนาะกินอิ่มนอนหลับมันก็สิสร้างภูมิต้านทานของมันเองเนาะ
กะดูแล
อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องปศุสัตว์ก็อย่าให้ขาดเนาะน้องหลาเนาะเรื่องวัคซีนเนาะ
แม่นค่ะ
วัคซีนอย่าขาด
ฉีดวัคซีนอย่าให้มันขาดวัคซีนค่ะเพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันอีกอย่างหนึ่ง
เนาะ ป้องกันที่ดีที่สุด
แม่น
ดีกว่าการรักษาเนาะป้องกันดีกว่ารักษานะพี่น้องนะโอเคครับ มื้อนี้ผมกาบ่มีหยังหลายครับผมก็สิจากลาไปด้วยภาพเฟืองนะครับเด้อพาพี่น้องมาเบิ่งเฟืองมื้อนี้ บรรยากาศบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินพ่อใหญ่เราก็เกี่ยวข้าวอยู่ทั้งพุ่น เกี่ยวข้าวเก็บบักเล็บแมวก็มี <laughs> อ๋อลักบักฮุงพ่อใหญ่แล้วเมื่อนำบ่ เราให้บ่
ขอแล้ว
อ๋อพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็บ่แพงเนาะครับเนาะฮักแพงแบ่งปัน ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพ่อใหญ่ทั้งบ้านหัวหน้าเนาะครับเนาะที่เพิ่นให้เฟืองเฮามื้อนี้ เพิ่นให้ฟรีบ่น้องหลา <laughs> โอเคครับโอเคมื้อนี้ก็ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ